สวัสดีพี่น้องชาวปืนลมนะครับผม วันนี้ผมจะมา ยิงทดสอบให้ฟังเสียงและก็ จะให้ดูที่เกจ นะครับ พอดี เพิ่งว่างทำคลิปครับ ตัวนี้ที่ผมเคยบอกว่าผมเอาเล็ก มาทำเป็น2เกจนะครับ ก็คือ ปลด ตัว safety ออกแล้วตับเกลียวใส่เกจนะครับ ตอนนี้ลมในถังอยู่ที่ 2,500 นะครับ เกิน 2,500 มาด้วย 2,000 ประมาณ 2,600 อะ ในถังนี้นะครับ ส่วนใน regulator ไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่า เล็กจะอยู่ที่ เกือบ 14 นะครับ เกือบ 14 เกือบ 14 MPa นะครับผม เดี๋ยวผมจะ มา ยิงให้ฟังเสียงกัน ผมอยากให้ท่านผู้ชม สังเกตที่ เข็มเล็กนะครับ น่าเย็นนะครับ สังเกตที่เข็มเล็กนะครับ ก็คือตอนนี้ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ สังเกตที่เข็มเล็กนะครับ ว่ามันจะกระดิกเยอะขนาดไหนนะครับผม เข็มนี่กระดิกนิดเดียวนะครับ ทำไมเข็มมันถึงกระดิกนิดเดียว คือไม่ลงแบบวูบวาบหนึ่ง ท่อลิงลมครับ คือตัวเนี้ย ท่อลิงลม ลิงมาถึงด้านหลังนะครับ คือตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับวาล์วก็น่าจะเป็นของพี่ใบไม้นะครับ วาล์วลมโตมหึมานะครับผม นะครับ เสียงก็ดังหน่อยเพราะยังไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะครับ ก็ กำลังจะมาแปลงไส้เก็บเสียง ตัวนี้เป็นดึงซ้ายนะครับ ถ้าใครอยากได้ดึงขวาอะไรก็ สั่งเข้ามาได้ ส่วนบางคนถามว่าพี่ทำไมไม่สกรีนนู่นนี่นั่นใส่ ผมก็ว่าผมจะสกรีนแบรนด์ผมใส่อยู่ แต่รูปแบรนด์ผมมันจังไรมาก ขนาดทุกวันนี้ขายปืน อยู่ในเฟซนะ พวกยังไปรายงานเลยว่า เกี่ยวข้องทางเพศนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องรายงานกัน น่าจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ต่างคนต่างทำต่างคนต่างขาย คอยแชร์เรื่องที่มัน เขาเรียกอะไรอะ คอยแชร์ประสบการณ์อย่างตัวไหนไม่ดีอะไรแบบนี้ก็น่าจะมาเล่าสู่กันฟังมันจะโอเคกว่า ครับยังไงผมก็ขอฝากผลงานผมด้วยแล้วกันนะครับผม กับเจ้าตัวคล้าย FX นะครับ ขอบคุณมากครับ